อ่ะไม่มีไม่เป็นไรข้างนอกอ่ะจะมีนี่อยู่ กล่องคุกกี้อ่ะตรงเก้าอี้อ่ะ เห็นไหม คือพอเวลาเหรียญเนี้ย สึกเข้าไปแล้วนะ ก็ยังมีส่วนที่เป็นเขียว เป็นแปรงสีฟันสีดำไม่มีไม่เป็นไรลูกโอเค เนี่ย แต่มันจะไม่ได้แดงแบบนี้ แต่จะไม่ได้แดงแบบนี้ ยังจะมีบางส่วนที่เขียวอมดำ อ่า ซึ่งถ้าเห็นแค่เนี้ย วัฒนธรรมของเซียนพระอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้การกลัวทำให้เกิดอคติ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ซึ่งแบบเนี้ย รู้เลยไม่ใช่ทองแดงล้วน โชคดีที่เหรียญเนี้ย เขาเลี่ยมปิดหลังเปิดหน้า เห็นป่ะ นี่ด้านหลังนี่ เลี่ยมปิด เปิดด้านหน้า เห็นไหม เหรียญเนี้ยเป็น เหรียญครูชั้นดี เออ เหมือนท่านน่ะอยากให้แฟนเพจสันขวานเนี่ย ได้รู้ได้เห็น ใช่ป่ะนวะถ้าไม่โดนใช้เขียว แต่ใช้แล้ว
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอส เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
นะถ้าออกไปในช่วง สี่ปีที่แล้วเนี่ย ผมว่าข้อมูลเนี่ยไม่ไม่ถูกต้องครบถ้วน เท่าออกตอนปีนี้ อ่าอันนี้น่าสนใจเลย นะครับถามว่าอันนี้น่าสนใจ เรื่องอะไร คือเวลาเนื้อนวะถ้าเกิดว่า ไม่ได้ใช้ อ่าถ้าเกิดไม่ได้ใช้ ไม่ไม่ ดูง่าย เพราะมันจะเป็นพลายลายเสือ แต่เวลาใช้แล้ว ผมจองต่อมาผมให้กำไรพี่เขาด้วยครับพี่อภิวัตร นะฮะ อ่านะฮะ อ้าวนี่ อ่า
ออกเขียวใช่ไหม
แอดมินลูก
ไม่รู้
ใช่ก็คือบางทีอ่ะ อ่า นะครับก็คือบางทีเราต้อง บางอย่างอ่ะเราอ่ะชอบจะมีความ กังวลเรื่องราคา เวลาราคาแพงๆอ่ะ พระราคาแพงๆนะ เรากลัวว่า ซื้อแล้วจะขายยาก อ่า พระ เนื้อนวะที่ถูกใช้แล้วเนี่ย เวลาซื้อไปอ่ะ กลัวจะขายยาก ใช่ไหมเพราะว่าผิวเขียวๆอ่ะมันหายไปหมด วันนี้ ที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ฟังก็คือว่า อย่าไปกลัวเรื่องราคาแพงหรือถูกก่อน อ่า ซึ่ง นะให้ย้อนกลับมาคิดว่า พระเนื้อทองแดงอ่ะ ถ้าสึกอ่ะ มันจะเขียวไหม มันจะมีตรงไหนเขียวไหมเนื้อทองแดงถ้าสึกอ่ะ นะเหรียญเนื้อทองแดงเนี่ย เออถ้าสึกเนี่ยมันจะมีตรงไหนเขียวไหม คำตอบคือมันไม่เกี่ยวครับ เห็นไหม แต่ถ้านวะสึกอ่ะ มันจะเขียวกับดำ อืม อ่าทองแดงมันก็จะแดงเลย เห็นไหม แต่อย่างเงี้ย จะเขียวกับดำ ผมมีหน้าที่อธิบาย เพราะว่า ไอ้เราอะ เห็นพระ มาเยอะมาก เพราะผมเป็นคนชอบพระเครื่องไง ผมก็ลงทุนซื้อพระเก็บพระ วันวันหนึ่งผมซื้อพระกี่องค์อะขนาดพี่คมอยู่ระยองยังต้องรู้เลยว่าวันวันหนึ่งอะ ผมดูพระวันละกี่องค์ จากประสบการณ์ที่เห็นบ่อยเจอบ่อย ก็รู้ว่าเนี่ย คือนวะ แต่คราวนี้ อ่า เวลา มันก็ไม่ได้เรื่องผิดบาปอะไร เวลานักสะสมอะ เอาไปถามตามกลุ่ม อ่า หรือเอาไปถาม นะครับ กับ คนที่เขาเรียกว่าเซียนพระ ผมถามว่าคนที่จะได้เหรียญพ่อคูณเนื้อนวะ ได้เห็นนะ หรือเนื้อนวะหลวงพ่อต่างๆที่สภาพ สึกเนี่ย เพื่อนๆคิดว่าคนเล่นพระทุกคนจะมีโอกาสได้เห็นไหม จะมีโอกาสได้เห็นเยอะไหม เออ นะครับดังนั้นเหรียญพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย บางทีเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับ ท็อปสุดแพงสุดคือเนื้อนวะเพราะไม่มีเนื้อเงินไม่มีเนื้อทองคำ อ่าเหรียญหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดเนี่ย ไม่มีเนื้อเงิน ไม่มีเนื้อทองคำ ที่แพงที่สุดคือเนื้อนวะท็อปสุดคือเนื้อนวะ ราคาสวยๆเคยเห็นซื้อขายเท่าไหร่อ่ะพิมพ์บอกกันหน่อย อันมินลูก นะราคาสวยๆ เคยเห็นซื้อขายเท่าไหร่ อ่า ห้าแสน เออ เอาพิมพ์กันมาหลายๆท่าน บางคนอ่ะอาจจะไม่รู้เลยเพราะเหรียญมีจำนวนน้อย หกหลัก อ้าวคำนวณพี่ไอ้มินหกหลักนี่หลักแสนใช่ไหมหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเอาหกหลักเอาหลักแสน อ่ะนี่ ดังนั้นเหรียญ เพราะคูณเนื้อนวะ ถ้าสภาพใช้ เห็นไหมเนี่ยจะ กลับดำแบบนี้ อ่ะคราวนี้โชคดีอะไรรู้ป่ะ โชคดีมากๆนี่ เพื่อนๆว่านี่เนื้ออะไร พอไอ้เจ้าโอไม่อยู่จะค่อนข้างวุ่นวายแอดมิน แอดมินมีแปลงไหม แถวนี้มีแปลงไหม พอเจ้าโอไม่อยู่วุ่นวายตลอด อ่ะนี่ จะเป็นแปรงสีดำหมดเลย อ่ะไม่มีไม่เป็นไรข้างนอกอ่ะจะมีนี่อยู่ กล่องคุกกี้อ่ะตรงเก้าอี้อ่ะ เห็นไหม คือเวลาเหรียญเนี้ย สึกเข้าไปแล้วนะ ก็ยังมีส่วนที่เป็นเขียว เป็นแปรงสีฟันสีดำไม่มีไม่เป็นไรลูกโอเค เนี่ย แต่มันจะไม่ได้แดงแบบนี้ แต่จะไม่ได้แดงแบบนี้ ยังจะมีบางส่วนที่เขียวอมดำ อ่า ซึ่งถ้าเห็นแค่เนี้ย วัฒนธรรมของเซียนพระอย่างหนึ่งนะผมจะบอกให้การกลัวทำให้เกิดอคติ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ซึ่งแบบเนี้ย รู้เลยไม่ใช่ทองแดงล้วน โชคดีที่เหรียญเนี้ย เขาเลี่ยมปิดหลังเปิดหน้า เห็นป่ะ นี่ด้านหลังนี่ เลี่ยมปิด เปิดด้านหน้า เห็นไหม เหรียญเนี้ยเป็น เหรียญครูชั้นดี เออ เหมือนท่านน่ะอยากให้แฟนเพจสันขวานเนี่ย ได้รู้ได้เห็น ใช่ป่ะนวะถ้าไม่โดนใช้เขียว แต่ใช้แล้ว ผิวในจะเป็นแดงเหลือบดำ เนี่ยเหรียญเนี้ยเป็นองค์ครูชั้นดีเลยว่าถ้าไม่ได้ใช้เป็นแบบนี้ ถ้าใช้จะเป็นแบบนี้ โอ้ มีประโยชน์จังเลยอ่ะ มีประโยชน์จังเลยชอบจังเลย เห็นไหม ดังนั้น ถ้าคุณ เห็นแบบนี้เวลาคุณไปซื้อเหรียญนวะที่มีราคาแพงอย่างพ่อคูณ นวะทองแดงต่างกันเยอะเพราะเปิดหนึ่งเก้าเนี่ยนวะกับทองแดงต่างกันเยอะเหรียญทุกอย่างนะเนื้อนวะกับเนื้อทองแดงจะราคาต่างกันเยอะ ถ้าคุณดูไลฟ์วันนี้ คุณมีภาพจำของ นวะที่ใช้ศึกเนี่ยนะ เออ คุณเขาเถียงกันอยู่ว่าเหรียญเนี้ยนวะหรือทองแดงนะ แล้วคุณอะ ดูเป็นอะ คุณซื้อราคาแพงกว่าทองแดงหน่อย แต่คุณมั่นใจว่าเป็นนวะแน่ๆ โอ้คุณมีกำไรอื้อเลย เออคุณมีกำไรอื้อเลย ดังนั้นเขาจึงบอกว่าความรู้นี่แหละ มันสำคัญที่สุด เราจะไปหาปลาเราต้องมีความรู้ในการจับปลา ใช่ไหม เราจะไปหาของป่าเราต้องมีความรู้ในการหาของป่า เราจะเล่นพระเราต้องมีความรู้เราจะเล่นเพชรเล่นพลอยทุกอย่างต้องมีความรู้หมด วันนี้เป็นวันหนึ่งที่มีความรู้ ให้เลยว่าเนี่ยถ้าคุณได้เห็นนวะศึกศึก อ่าแล้วไปซื้อได้ในราคาทองแดงศึกๆเนี่ย
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย